สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel My Way by โกกรนะครับวันนี้นะครับผมโกกรนะครับก็จะมา ทำกับข้าวอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 4 นะครับวันนี้นะครับผมจะทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไก่ทอดทงคัตสึนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ เครื่องปรุงนะครับอย่างแรกเลยนะครับแกงกะหรี่ก็ขาดไม่ได้ครับ เครื่องแกงกะหรี่นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับโชยุ มิริน แล้วก็ ดาชิครับ น้ำตาล เกลือ นะครับ แล้วก็ อันนี้มันฝรั่ง แครอทนะครับ หัวหอมใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับวันนี้จะทำเป็นแกงกะหรี่เนื้อหมูนะครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่ทานเนื้อนะครับก็สามารถ นำเนื้อนะครับมาใส่แทนหมูได้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นส่วน ของไก่นะครับไก่ทงคัตสึนะครับ นี่ครับสันในไก่ ไข่ไก่นะครับ แป้งทอดอเนกประสงค์นะครับ และอันนี้นะครับ เกล็ดขนมปังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงกะหรี่กันเลยครับ เรามาเริ่มทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับเปิดเตาก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เริ่มจากการ ผัดหัวหอมนะครับ ผัดหัวหอมก่อน นี่นะครับหัวหอมใส่เข้าไปครับ ผัดหัวหอมจนกว่าหัวหอมจะเริ่มใสนะครับ ต้องคอยคนนะครับเดี๋ยวหัวหอมจะไหม้นะครับ พอหัวหอมจะเริ่มสุกนะครับถ้าหัวหอมสุกแล้วหัวหอมจะหวานมากเลยนะครับ นี่ผัดครับ นี่ครับหัวหอมใกล้สุกแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ทำการใส่ แครอทครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงนะครับ ขั้นแรกครับ โชยุครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ มิรินครับ1ช้อนโต๊ะครับ ดาชิครับ1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลสักเล็กน้อยนะครับ เกลือสักเล็กน้อยครับ เนื้อหมูครับอันนี้จะเป็นหมู3ชั้นนะครับใส่ไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดให้หมูสุกนะครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ ใส่ มันฝรั่งลงไปครับ พอผัดไปได้สักพักนะครับ เราก็เติมน้ำครับเติมน้ำไปนิดนึงครับ เดี๋ยวพอเริ่มเดือดสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปทำในหม้อต่อนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเบาไฟนะครับ ครับ ทำการ เทใส่หม้อเลยครับ หลังจากที่ใส่หม้อแล้วนะครับให้เราทำการ ค่อยๆเติมน้ำนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเติมน้ำไปแล้วนะครับเราก็ทำการต้มต่อไปนะครับ ต้มต่อไป จนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะมาทำการใส่ เครื่องแกงกะหรี่นะครับ หักเลยครับ หักก่อนครับ หักเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไปครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการเคี่ยวต่ออีกนะครับ สักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ พอคนแล้วน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ กลิ่นแกงกะหรี่เริ่มมาแล้วนะครับ หอมมากเลย อยากให้ หน้าจอโทรทัศน์หรือว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่งกลิ่นได้จริงๆนะครับ หอมจริงๆครับ นี่ครับ คนก่อนครับ ช่วงแรกคนก่อนนะครับ พอเดือดนะครับ เราก็เบาแก๊สลงนะครับ แล้วก็ เคี่ยวต่อไปนะครับ พักหนึ่งนะครับ เดือดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เดือดไปเรื่อยๆ ต้องคอยคนนะครับ จนกว่าน้ำจะข้นนะครับ จะงวดขึ้นนะครับ วันนี้เครื่องเต็มหม้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำไก่ทงคัตสึนะครับ ระหว่างที่ เรารอนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไก่ทอดทงคัตสึกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับจาก หมักไก่ก่อนนะครับ ไก่ที่ใช้นะครับจะเป็นสันในไก่นะครับ นะฮะจะใส่พริกไทยนะครับพริกไทยดำนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เกลือที่ผมใช้นะครับเป็นเกลือชมพูฮิมาลายันนะครับ นะแล้วก็คลุกนะครับ ไก่จะได้มีรสชาตินะครับ หลังจากคลุกเคล้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการตีไข่นะครับเพื่อ ชุบไข่นะครับ นำไก่มาชุบไข่นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับก็ นำไก่นะครับ คลุกแป้งนะครับ คลุกแป้งทอดกรอบนะครับ ชุบไข่ครับ ชุบไข่เสร็จแล้วก็มาชุบ เกล็ดขนมปังครับ นะฮะเสร็จแล้ว1ชิ้นนะครับทำต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับไก่ทอดทงคัตสึนะครับก็คลุกแป้งอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราเตรียมทอดกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่กระทะทอดไก่กันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มทอดไก่ทงคัตสึกันเลยนะครับเริ่มเลยครับ เปิดเตาก่อนครับ ลงน้ำมันครับ เดี๋ยวรอกระทะร้อนสักครู่นะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทอดไก่กัน เริ่มเลยครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ตอนนี้ครับไก่ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดทงคัตสึนะครับ ตอนนี้นะครับแกงกะหรี่ของเรานะครับก็ งวดได้ที่แล้วนะครับเตรียมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามา จัดจานกันเลยนะครับ ว้าว โอเคครับเรา มากินแกงกะหรี่กันครับ สุดยอด รสชาติ ใช้ได้ครับ ไก่ครับไก่ ทงคัตสึลอง กินกับแกงกะหรี่ครับ นี่ คำโตครับ เป่าก่อนนะครับข้าวร้อน สุดยอดครับ เดี๋ยวถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลองแกะสูตรแล้วลองไปทำกันดูนะครับแกงกะหรี่ ญี่ปุ่นนะครับไก่ทอดทงคัตสึนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Channel My Way by โกกรนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ มากิน กับผมนะครับ ลองดูครับ รสชาติเป็นยังไงครับ แกงกะหรี่ครับ
เยี่ยม
เยี่ยมอะไร คือเดี๋ยวมึงจะท้องเสียแล้วกูต้องไปเยี่ยมใช่ไหม
<laughs> น่าจะต้องไปเยี่ยมครับ
โอเค เดี๋ยวดูครับว่า เอ้ย ถ้ากินหมดนะแสดงว่าอร่อยครับ
หิวครับ
หิว โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 นะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ